คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้จัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ขึ้นในกรมการพัฒนาชุมชน โดยกรมการพัฒนาชุมชนได้รับจัดสรรงบประมาณประจำปี งบประมาณพุทธศักราช 2559 จำนวน 100 ล้านบาท และต่อมาคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2559 ให้ควบรวมกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เข้ากับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรมการพัฒนาชุมชน โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 ซึ่งทำให้การบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอยู่ในความรับผิดชอบของกรมการพัฒนาชุมชนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน มีจำนวนทั้งหมด 7 คน โดยมีนางธิดาพันธ์ พงษ์ธนรินทร์ เป็นหัวหน้าคณะทำงาน มีที่ทำงานอยู่บ้านต้นห้าง หมู่ที่ 2 ตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน สถานที่เป็นสัดส่วนเรียบร้อย มีการจัดเก็บเอกสารอย่างเป็นระบบ มีฐานข้อมูลการดำเนินงานเป็นปัจจุบันครบถ้วน อีกทั้งยังมีการวางแผนการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และสามารถปฏิบัติตามแผนได้อย่างเป็นรูปธรรม ตำบลป่าคา มีการขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประเภทองค์กร ทั้งหมด 8 องค์กร คิดเป็น 100% ประเภทบุคคลธรรมดา มีเป้าหมายในฐานข้อมูล จปฐ. จำนวน 1,550 คน ซึ่งปัจจุบันได้สมัครเป็นสมาชิกแล้ว 1,550 คน คิดเป็น 100% ด้านการบริหารจัดการหนี้ในระดับตำบล ตำบลป่าคาสามารถบริหารจัดการหนี้ได้เป็นอย่างดี จนทำให้ตำบลป่าคาไม่มีหนี้เกินกำหนดชำระ คิดเป็นร้อยละ 0 ด้านการส่งเสริมสนับสนุนเสริมสร้างอาชีพ และรายได้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าคา มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน เพื่อประกอบอาชีพ และได้รับการอนุมัติจาก อกสจ. จำนวน 4 โครงการ อีกทั้งยังมีการสนับสนุนกลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในตำบล ให้ขึ้นทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป จำนวน 3 กลุ่มดังนี้ กลุ่มไส้อั่วสมุนไพรวินเนอร์ กลุ่มทำแคบหมู กลุ่มผ้าทอบ้านหนองบัว โดยมีการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพ หลายช่องทาง อาทิ ประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์โอโฮโอท็อปท่าวังผาน่าน เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าวังผา ทาง Facebook LINE และในงานจัดแสดงสินค้าโอท็อป นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้ประกอบอาชีพ และดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และมีการส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกกองทุน เข้ารับการพัฒนาทักษะอาชีพ อาทิ กิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน กิจกรรมโครงการสตรีไทยใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ด้านการพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี มีการส่งเสริมให้คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลป่าคา ขอรับการสนับสนุนเงินอุดหนุน เพื่อพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรีจำนวน 5 โครงการ ซึ่งมีโครงการที่สตรีในตำบลได้รับการพัฒนาศักยภาพ และทักษะในการดำเนินงานในปี 2566 คือ โครงการพัฒนาศักยภาพสตรีอำเภอท่าวังผา กับการบริหารจัดการหนี้ โดยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ ประกอบด้วย 2 กิจกรรม ผู้เข้าร่วมทั้งหมด 240 คน ซึ่งในกิจกรรมดังกล่าว มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างสตรี องค์กรสตรี และภาคีเครือข่ายอื่น ๆ เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกัน นอกจากนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าคา ยังมีการส่งเสริมสมาชิกกองทุน ให้มีส่วนร่วมทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมในชุมชน อาทิ มีส่วนร่วมในการดำเนินการช่วยเหลือสตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ กลุ่มเปราะบาง ในหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ การออกหน่วยบริการสาธารณสุขเคลื่อนที่เพื่อส่งเสริมสุขภาพ การเฝ้าระวังและป้องกันโรคระบาด เป็นแกนนำและส่งเสริมให้สตรีมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเป็นแบบอย่างตามแนวทางวิถีชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง และขยายผลสู่ครัวเรือน ชุมชนหมู่บ้าน โดยส่งเสริมให้สมาชิกปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหาร ส่งเสริมการออกกำลังกาย ซึ่งตำบลป่าคาได้จัดตั้งชมรมคนรักสุขภาพตำบลป่าคาขึ้น เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ส่งเสริมให้สตรีในชุมชน มีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสตรี มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน มีส่วนร่วมในเวทีประชาคมเพื่อจัดทำแผนชุมชน แผนพัฒนาตำบล ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การต่อต้านยาเสพติด และมีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุน มีการออมเงินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ด้านการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าคา มีการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ไม่ว่าจะเป็นด้านสมาชิกของกองทุน กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นในเขตพื้นที่ตำบล ผลงานการดำเนินงานกองทุนของคณะทำงาน ผ่านช่องทางการสื่อสารออนไลน์และออฟไลน์ ให้สาธารณชนได้รับทราบ อีกทั้งมีการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการดำเนินงาน อาทิ ร่วมพิธีมอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU โครงการอนุรักษ์สืบสานและพัฒนาผ้าน่าน ตามโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ร่วมสวมใส่ผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง ร่วมโครงการสตรีน่านสืบศิลป์รักถิ่นรักโลก ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการแสดงดนตรีพื้นบ้าน ฟ้อนไทลื้อ และขับเคลื่อนโครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัย ด้านการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าคา ได้ตรวจสอบความถูกต้องเบื้องต้นของโครงการที่สมาชิกยื่นขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน เงินอุดหนุนทุกครั้ง พร้อมให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาของสมาชิก ประสานส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของกองทุนในเขตพื้นที่ตำบลป่าคา และติดตามการดำเนินงานของสมาชิกกองทุนอย่างสม่ำเสมอ พร้อมรายงานผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค ให้ อกสก. ได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง ผลงานที่ผ่านมา คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าคา สามารถบริหารจัดการหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีหนี้ค้างชำระเป็นศูนย์ โดยใช้กลไกการขับเคลื่อน ผ่านคณะทำงานขับเคลื่อน ด้วยหลัก 6 ต คือ การตรวจสอบ ตักเตือน ติดตาม ตรวจเยี่ยม ตั้งคณะกรรมการ ต่อเนื่อง และหลัก 4 ป คือ การปฏิบัติ ประชาสัมพันธ์ ประสานงาน การปรับเปลี่ยน พร้อมรายงานผลการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในตำบลป่าคา ให้ อกสอ. ทราบอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าคา ยังได้ดำเนินโครงการสตรีป่าคาใจถึงใจ สอดส่องดูแลวัยเปราะบาง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นกระบอกเสียงในการติดต่อประสานงานระหว่างชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเปราะบาง ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ TPMAP ในพื้นที่ตำบลป่าคา และเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กลุ่มเปราะบางอีกด้วย เป็นแหล่งทุนที่สำคัญของสตรีในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจในชุมชน ให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน